การนำเครื่องมือวิเคราะห์นะครับ Porter Five Force Model เป็นเครื่องมือในการวางแผนกลยุทธ์ที่มีประโยชน์ทางด้านใดต่อไปนี้นะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์คู่แข่ง ขอเป็นเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ปัจจัยที่สำคัญต่อการดำเนินการธุรกิจ คอเป็นเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ศักยภาพขององค์กร งองูก็กอและขอถูก จอจาน ทั้งก็กอขอและคอถูก เครื่องมือวิเคราะห์นะครับ Porter Five Force Model เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์คู่แข่ง นะครับ วิเคราะห์คู่แข่งก็คือ วิเคราะห์ปัจจัยที่สำคัญต่อการดำเนินธุรกิจว่ามีอะไรที่มากระทบบ้างโดยเฉพาะคู่แข่ง เพราะฉะนั้นคอควายบอกว่าเป็นเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ศักยภาพขององค์กร นะครับ อันนี้คือ ภายใน แต่วิเคราะห์คู่แข่งนี่ก็คือ ภายนอก นะครับ เพราะฉะนั้นกอไก่กับคอควายเนี่ยมันตรงกันข้ามกันอยู่ นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอและขอถูกนะครับ ตอบข้ององู ข้อที่ 23 ปัจจัยผลักดันทั้ง 5 ของ Porter Five Force Model ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้องกอไก่ การแข่งขันภายในอุตสาหกรรมเดียวกัน ขอไข่นะครับภัยคุกคามจากผู้แข่งขันรายใหม่ คอควายอำนาจต่อรองของลูกค้า งองูอำนาจต่อรองของซัพพลายเออร์นะครับ ก็คือทั้ง ในส่วนของ ผู้ผลิตด้วยกัน นะครับ และในส่วนของผู้ที่มาซื้อนะครับ ทั้งซัพพลายเออร์ทั้งลูกค้า นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ผู้ผลิต ผู้ ซื้อ นะครับ อาจจะไม่ใช่ผู้บริโภคนะครับ แต่คือซัพพลายเออร์ก็คือเป็นผู้ซื้อต่อนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วน นะครับ ก็คือตัวของ คุณภาพ ไม่ใช่ อีกตัวหนึ่งก็คือ ในส่วนของ ภัยคุกคาม จาก สินค้า ทดแทน นะครับ อย่างเช่นเราเป็นโรงงานผลิต ยางรถยนต์หรือผลิต ยางนะครับ จากยางพาราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าปัจจัยนะครับที่ เกี่ยวข้อง 5 อย่างนะครับ ที่จะผลักดันธุรกิจของเรานะครับ 5 อย่างซึ่งเป็นเรื่องของภายนอกนะมันมีอะไรบ้าง 1 ก็คือ ในอุตสาหกรรมประเภทเดียวกันกับเราเนี่ยมีใครเป็นคู่แข่งนะครับ แล้วศักยภาพของเขาเป็นยังไงนะครับ ภัยคุกคามจากคู่แข่งรายใหม่นะครับ มันมี รายใหม่เกิดขึ้นหรือไม่รายเดิมนะครับ มีศักยภาพแค่ไหน นะครับ แล้วก็ไปเรื่องของลูกค้า แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เราผลิตยางจากยางพาราอยู่ แต่ ตัวที่มันจะมาเป็นตัวแปรนะครับ ก็คือภัยคุกคามจากสินค้าทดแทน เพราะฉะนั้นไอ้ ปัจจัยผลักดันทั้ง 5 ของ Porter Five Force Model นะครับ ก็คือ 1. การแข่งขันในอุตสาหกรรมเดียวกัน 2. ภัยคุกคามจากผู้แข่งขันรายใหม่ 3. อำนาจต่อรองของลูกค้า 4. อำนาจต่อรองของซัพพลายเออร์ แล้วก็ 5. ภัยคุกคามนะครับจาก สินค้าทดแทน เพราะฉะนั้น คำตอบจอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ต่อไปข้อที่ 24 เกี่ยวกับ PESTEL Analysis ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่เป็นเครื่องมือสร้างกลยุทธ์ผ่านการวิเคราะห์ปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอก ขอไก่ประกอบด้วยการวิเคราะห์การเมืองเศรษฐกิจสังคม เทคโนโลยีนะครับ สภาพแวดล้อมและก็กฎหมายนะครับ วิเคราะห์การเมืองนะครับ political เศรษฐกิจก็คือ E นะครับ economic สังคม social นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีก็คือ T สภาพแวดล้อม environment ก็คือ E แล้วก็อีกหนึ่งตัว กฎหมายก็คือ L นะครับ เพราะฉะนั้นก็ครบ ต่อไปก็คอควายได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจาก PEST นะครับ PEST P E S T แล้วตัว E ตัวหลังกับตัว L นะครับ เพิ่งตามมาทีหลังก็คือ สภาพแวดล้อมแล้วก็กฎหมายก็ถูกต้อง โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องนะครับ เราดูนะครับ การเมืองเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีสภาพแวดล้อมและก็กฎหมาย ทุกอย่างมันเป็นปัจจัยภายนอกทั้งหมด เพราะฉะนั้นผ่านการวิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอกจึงกล่าวไม่ถูกต้องตอบข้อกอไก่ ข้อที่ 25 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงข้อเสียของ PEST Analysis ตกไปตัวนึงนะครับ ได้ถูกต้อง กอไก่เมื่อทำการวิเคราะห์แล้วทำให้เข้าใจสภาพแวดล้อมแต่ไม่สามารถจัดการกับปัญหานั้นได้ เนื่องจากไม่สามารถนำ เอา ปัญหา ไปกำหนดเป็นกลยุทธ์ หรือแผนการปฏิบัติได้ ขอไก่ยังมองข้ามปัจจัยอื่นๆที่เป็นปัจจัยภายนอกและก็มีผลกระทบต่อการวางแผนขององค์กรนะครับ นอกจาก การเมืองเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีสภาพแวดล้อมกฎหมายแล้วมันยังอาจจะมีปัจจัยภายนอกอื่นๆเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นมองข้ามปัจจัยอื่นๆนะครับ ก็น่าจะถูกต้อง ปัจจัยภายนอกเป็นปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้การวางแผนล่วงหน้าจากการวิเคราะห์ปัจจัยนะครับ มีประโยชน์น้อยลงก็คือการวางแผนล่วงหน้าจากปัจจัยภายนอกเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างเช่นอากาศนะครับ อย่างเช่นสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นในตัวของเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นการที่จะเอา ปัจจัยภายนอกเพียงแค่อย่างเดียวเนี่ยนะครับ มาใช้ในการวางแผนล่วงหน้า มันจึงมีประโยชน์น้อยคำว่ามีประโยชน์น้อยก็คือ มันต้อง เปลี่ยนแปลง บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดประโยชน์น้อยนะครับคำตอบจึงถูกทั้งข้อกขและข ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ขอ จบกันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ครับก็จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ